แต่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  <laughs> สวนสยามทะเลกรุงเทพนะครับ กรุงเทพเจอน้องมู่หลานเข้าไป พายุมู่หลานเข้าไป กลายเป็นทะเลกรุงเทพไปเรียบร้อยครับ โอ้โห นะ ก็ชัชชาติก็วิ่งไปนู่นน่ะช่อง3ตอน 6 โมงเช้าไปชนหมัดกับสรยุทธ์หน่อยนึง ได้ออกทีวีนะประชาสัมพันธ์ตัวเองหน่อยนึง ตอนเย็นมาปุ๊บโอ้โหฝนตกแต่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 สนุกสนานกันเลยทีเดียว น้ำก็ท่วมนะครับท่วมกันจนแบบ เหมือนจะแบบว่าชินแล้วมั้งนะ ผู้ว่าก็บอกให้วิทย์นะช่วยกันวิทย์1,300,000 คะแนนช่วยกันวิทย์1,300,000 คะแนนใช่ไหม ช่วยกันวิทย์ช่วยกันวิทย์ผู้ว่าแก้คนเดียวไม่ได้หรอกช่วยกันวิทย์ <laughs> ช่วยกันคนละไม้ละมือนะวิทย์ไม่รู้วิทย์ไปไหนนะ ลอกท่อก็แล้ว นะตั้งเครื่องสูบน้ำก็แล้ว เอ๊ <laughs> ทำไมยังไม่ลดนะ อุ้ยกีบนี่ก็อวยกันชัชชาติเป็นแบบยังไม่เลิกอวยนะ ยังอวยว่าชัชชาติเนี่ยเป็นแข็งแกร่งที่สุดในปฐพีอยู่เลยเนี่ย ไปดูในคอมเมนต์ช่อง3นะเป็นผู้แบบโอ้เอาไปเปรียบเทียบกับการ์ตูนเป็นแบบโอ้โหแข็งแกร่งที่สุด แข็งแกร่งที่สุดไปยืนบนพระดวงพระอาทิตย์ได้ที่สุด นู่นน่ะก็ยังอวยกันอยู่ แข็งแกร่งขนาดนั้นน้ำทำไมน้ำยังท่วมอยู่เลยเนาะแต่พอน้ำท่วมบอกโอ้ยต้องช่วยกันวิทย์ แปลกดีเนาะ <laughs> ตลกดีครับ แข็งแกร่งที่สุดในโลกแต่ว่าเวลาน้ำท่วมบอกอ้าวช่วยกันวิทย์นะพี่น้องประชาชน ต้องเข้าใจนะต้องทำใจนะ มาแค่แป๊บเดียวยังแก้ไม่ได้แต่ว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกไว้ก่อนแข็งแกร่งที่สุดในปฐพีไว้ก่อน เปลี่ยนจาก เอาเวลามานั่งอวยผู้ว่าเนี่ยไปช่วยกันวิทย์น้ำหน่อยดีไหม เนี่ย ท่วมกันถึงฟุตบาทท่วมกันถึงอะไรแล้ว นะครับ ก็น้ำท่วมปากกันหมดนะครับตอนนี้ ท่วมปากไอ้1,300,000 เสียงกันหมดอะ นี่ขนาด มีเปล่าประกาศกันเปล่าเปล่าเปล่านะว่ามู่หลานจะมามู่หลานจะมา ก็ไม่เห็นจะทำอะไรกันไม่เห็นจะอะไรกัน นะ ก็เห็นโอ้ยอวยกันจังเลยตอนลอกท่อเนี่ยโอ้ยตั้งแต่ลอกท่อมาเนี่ยเนี่ยไม่เห็นเป็นไรไม่เห็นจะต่างกันเหมือนเดิมเลย นะครับ <laughs> นะ ไปไหนหมดแล้วล่ะไอ้พวกนี่ถ้า นะถ้าผู้ว่าอัศวินนะโอ้ยโดนด่าแล้ว แต่พอเป็นผู้ว่าชัชชาตินะโอ้ยมีความสุขชุ่มฉ่ำจังเลยอากาศดีมากเลย ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากเลยเป็นทะเลเป็นกรุงเทพ ดีไม่จับปลากัน นะครับเห็นน้ำท่วมที่พัทยาเขามีจับปลากันด้วยเนี่ย นะมีผู้หญิงคนหนึ่งเอาหินไปทุบปลา ตรงถนน นะ เดี๋ยวกรุงเทพก็คงได้จับปลาหว่านแหนะมั้ง นะครับ แข็งแกร่งก็ให้มันแข็งแกร่งสมขี้โม้หน่อย นะ ไม่ได้เขาไม่ได้ไปว่าหรอกว่าน้ำท่วมอะไรแต่ว่าไอ้พวกติ่งอ่ะมันอวยจนว่าแบบแข็งแกร่งแข็งแกร่งเนี่ยไม่เห็นได้แข็งแกร่งตรงไหนเลย ใช่ไหม เดี๋ยวก็วิ่งต่อพรุ่งนี้เดี๋ยวก็วิ่งต่อ เดี๋ยวก็วิทน้ำกันต่อ นะครับ ล้านสามเสียงคะแนนก็ช่วยกันวิทย์ต่อไปนะแต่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 สวนสยามทะเลกรุงเทพ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ